เอาของลงให้ชาวบ้านนะครับ นี่ถนนนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนะครับ นี่กำลังขนของลงให้ชาวบ้าน
สวัสดีครับ มื้อนี้ปลายทางเฮากะไปเบิ่งไปซอยน้ำท่วมเนาะครับ อยู่หนองคายมื้อนี้ ไปซอยพี่น้องน้ำท่วมอยู่หนองคายเนาะครับเนาะ มื้อนี้ทีมงานหน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวงเฮากะพร้อมแล้วครับผม เฮาเดินทางออกมาได้สักพักเนาะครับเนาะ ก็มีคนมาบริจาคของให้อยู่ปั๊มเนาะครับเนาะ เขาเจ้าเห็นเฮาเดินทางมา เขาเจ้าซื้อน้ำบริจาคเพิ่มนะครับ นี่นะครับ ผู้ใจบุญนะครับ เพิ่นเห็นเฮาอยู่ระหว่างทาง เพิ่นมาบริจาคเพิ่มนะครับเนาะ ตอนนี้เราได้มาแวะที่แมคโคร แถวอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ จังหวัดหนองคาย มาซื้อของใช้จำเป็นเพิ่มนะครับ พวกเฮาเข้ามาเนาะครับเนาะ ก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายหน่วยงานเนาะครับเนาะ มามอบของบริจาคให้แก่ชาวบ้านเนาะครับเนาะ สวนทางกันอยู่ตลอด นอกนั้นก็ยังมีเจ้าหน้าที่ ตชด. เนาะครับเนาะ แล้วก็ทหารบกนะครับเนาะ ที่มาดูแลเนาะครับเนาะ
โอ้โห โอ้โห
ล็อกหัวมือ
ใครอยากยืนเนี่ย โอ้
เจน่า เจน่า
เห็นอยู่
เอาแขนหักเที่ยงก่อน โอ้โห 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 ดู ถึงตีนเลย เธอบ่ปิดแอร์บ่ เสียงมาก มากเขา โอ้โห เบิ่งรถคันหน้า รถคันเฮาสิส่ำใด โอ้โห
น้ำมันอยู่ตาเขาได้เหนียวเนี่ย
ใส่เดี๋ยวของน้ำก่อน
อาจจะลืมใส่ของ
นี่ สัมภาระใส่กระมัง
ไหวเลย น้ำสูงคักหลาย พวกเราก็ได้เอาของเข้ามารวมกันไว้อยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะ ตอนนี้
เสียงน้ำ
อารมณ์ตอนนี้บ่อยากดับเครื่องเลย
ลุย
เอ้ยบ่อยากจอดเลย
เออ
ย่านน้ำ
เอาโอ้ยมันเรียกคนตกคู
เรียกตนมันบอก
บ้านเพื่อน
พ่อใหญ่นั่นมาเรียกตนข่อยก่อนบ่เจ้า
เมื่อกี้ลึกมากเลยก่อน
บ้านเพื่อนแล้ว
เฮ้ย
ใครอยากใจพี่นะ
ถุงยังไงแมวกินหมดนะ ถุงแมวกิน
ไม่มีหอยกัน
ก็ได้ถ่ายน้ำถ่ายสิ่งของนะครับเนาะใส่รถคันที่สูง มื้อนี้ภารกิจเราอยากไปเฮ็ดโรงอาหารนะครับเนาะเพื่อจะทำกับข้าวแจกจ่ายชาวบ้าน แต่ว่าเบิ่งแล้วน่าจะค่ำครับผมน่าจะได้เอามอบให้กับทีมที่อยู่ต่อนะครับเนาะ แจกของพื้นที่ที่สองนะครับเนาะเป็นจังหวัดหนองคายคือกันครับผม
ไป เชียงใหม่
อำเภอศรีเชียงใหม่ครับผม น้ำไหลแรงมากเลยตอนนี้ เป็น จุดสุดท้ายแล้วครับที่น้ำท่วมในบ้าน
ครับตอนนี้กำลังเอาของลงให้ชาวบ้านนะครับ นี่ถนนนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ นี่กำลังขนของลงให้ชาวบ้าน น้ำในหมู่บ้านลึกมากนะครับ
ทำไมตะวันตกดินเราบัดนี้
ทุ่ม 4 นาทีแล้วครับ เรากำลังสิไปจุดแรกที่เราเอารถ
บ่ต้องย่านรถอีต่อไปแล้วเขาก็ว่า
ไปจอดเนาะครับเนาะ
รถบ่ผ่านมาเลย
กู้ภัยกู้ชีพรวมด้วยช่วยกันเต็มท้องถนนอยู่พี่น้อง
<laughs> เขาเจ้ากำลังเข้าไปเนาะแต่หมู่เรากลับแล้วตอนนี้
มาแบบว่ามาหมดมือเด้
รอสองวี
มาหมดมือ
กู้ภัยสลับกันเข้าสลับกันออกจั่งซี้ล่ะพี่น้องเบิดมื้อ
โอ้
จักมาแต่จังหวัดใดแหน่เนาะ
โอ้ นั่นล่ะมีฮอดเรือ มีฮอดเจ็ตสกี
โอ้ยเป่าเนี่ย
บรรยากาศคือจั่งเล่นน้ำสงกรานต์นี่แหละเปียกไปหมด <laughs> แต่ว่าก็น้ำท่วมเด้อจ้านะบ่แม่นเล่นน้ำสงกรานต์นะเห็นนางไทย
โอ้รถยกสูง สูงคักสองคัน
โอ้คันนี้แหม
อืม
บึกบึน อิหยังก็เด้อฟอร์ด ถ่ายช้าซื่อๆเดะนี่แบบว่า รอในปั๊ม
ปั๊มนี่ใช่ไหมครับตรงที่ผ่านมา
ครับไปรอในปั๊มปตทก็ได้ครับมาเอารถก่อน